พระวาจาประจำวันอังคารที่ 5 มกราคม 2021 เทศกาลพระคริสตสมภพ บทอ่าน จากจดหมายของนักบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่ 1 ท่านที่รักทั้งหลาย เราจงรักกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่มีความรัก ย่อมบังเกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระองค์ ผู้ไม่มีความรัก ย่อมไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นดังนี้ คือ พระเจ้าทรงส่งพระบุตรพระองค์เดียวมาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น ความรักอยู่ที่ว่าพระเจ้าทรงรักเรา และทรงส่งพระบุตรของพระองค์มา เพื่อชดเชยบาปของเรา มิใช่อยู่ที่เรารักพระเจ้า พระวรสารบุญมาระโก เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ พระเยซูเจ้าทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมาก ก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง เนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว บรรดาศิษย์จึงเข้ามาเฝ้าพระองค์ทูลว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยว และเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปซื้ออาหารกิน ตามชนบทและตามหมู่บ้านรอบๆนี้เถิด พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด บรรดาศิษย์จึงทูลถามว่า พวกเราจะต้องไปซื้ออาหารสัก200เหรียญมาให้เขากินหรือ พระองค์ตรัสว่า ท่านมีขนมปังกี่ก้อนไปดูซิ บรรดาศิษย์ไปดูแล้วกลับมารายงานว่า มีขนมปังอยู่5ก้อนกับปลา2ตัว พระองค์จึงทรงสั่งให้ทุกคนนั่งลงเป็นกลุ่มๆ ตามพื้นหญ้าสีเขียว เขาก็นั่งลงเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละ100คนบ้าง 50คนบ้าง พระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า แล้วทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบีบขนมปัง ส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ทั้งยังทรงแบ่งปลา2ตัว แจกจ่ายให้ทุกคนด้วย ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษขนมปัง และปลาที่เหลือได้ถึง12กระบุงเต็ม จำนวนคนที่กินขนมปังครั้งนั้น มีผู้ชายถึง 5,000 คน ข้อคิด พระเยซูเจ้าไม่ทรงเพียงแค่สงสารและเดินจากไป แต่พระองค์ทรงลงมือกระทำการเลี้ยงอาหารประชาชน 5,000 คน ทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และเอาพระทัยใส่ พระองค์ไม่ทรงปล่อยให้เราต้องตกทุกข์ยากลำบาก สอนให้เราออกจากตัวเอง ไวต่อความต้องการของเพื่อนพี่น้อง ให้คิดถึงคนอื่นมากขึ้น ไม่เพียงแค่คิดถึงแต่ตัวเอง พระวาจาอันทรงชีวิตนี้ ยังคงก้องดังในจิตใจมนุษยชาติ จนกระทั่งทุกวันนี้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ 2021